กล่าวหน่อยกล่าวหน่อย
ขออนุญาตน้องๆทุกคนนะครับ ที่จบการศึกษามาเติมการงานที่สตาร์แม็กสตาร์แม็กเรามาตอนไหนยินดีต้อนรับมากนะฮะต้อนรับด้วยไมตรีจิตอันงดงามครับผมมาทุกรุ่นทุกสมัย แต่ขอแต่ฟันเราอยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้อง รักกันนะจ๊ะรักกันนานๆเออพวกเราคนไทยด้วยกันขอขอบพระคุณสุขภาพแข็งแรงจบกันก็อย่าลืมนะครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้โห
แค่นี้ครับคุณโจ้พูดไม่ออกพูดไม่ออกนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกคนดีกว่าพี่โต้พี่โต้กล่าวให้น้องๆหน่อยดิ
เอา เออเอาหน่อยดิ
กล่าวกล่าวอะไรให้น้องๆหน่อย
เออ นั่นแหละครับ
ก็
เออยืนขึ้นที่
ที่ลอยทุกวันเลย
เออ
ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอให้โชคดี
เออ เนี่ยโชคดีอีกแล้ว
มีแต่ความสุขความเจริญ
อืม
ทั้งหน้าที่การงานหลาย ๆ อย่าง ดีแล้วรวมๆถือว่าดี ขอบคุณครับ
โอเค อ่า พี่พลดหน่อยพี่พลด
เออคุณพลสครับคุณนายครับครับ เชิญนะครับ
ผมกำลังอร่อย
อืม
พูดไม่ค่อยเป็นนะครับ
อืมเอาจีบสาวก็ไม่ค่อยเก่งงานสาวเนอะนะฮะ
ฮะ
เนี่ยพูดอีกแล้ว
อ่ะพี่หุ้นก็ได้พี่หุ้นแทน
เออ
พูดไม่ค่อยเก่งอีกแล้วอุ้ย
พูดเก่งนะพูดสาวเก่งเก่งนะเนี่ย
แต่รักหมดใจนะ
อ่ะพี่แว่นดีกว่า ไม่ได้เลย
ไม่กล้าเลย
เหลือใครอีกวะ
ให้ให้ให้น้องบ้างให้น้องพูดบ้าง
ให้น้องพูดดีกว่า
เนี่ย
พี่บิวพี่บิวดีกว่าพี่บิว
เอาพูด
อ้าวบิลเดอร์
พี่บิว พี่บิว
บิลเดอร์
พี่ไรอยู่ไหนวะ
บอกน้องๆหน่อย
อะไรกลับมาไป
พอรถเปล่าพอรถ
จอดจอด
โมเป็นเวียงนะทุกคน
ฮะ
โอ้ยพอแล้วอะไรเยอะแยะ
บอก นึกว่าเวียงนะ
เออ เออ โอเคครับ
พูดอะไรไม่ออกตื้นตันนะเขาดีมากเลย
รุ่นนี้ดีทุกคนนะลุง
อืมสวัสดีทุกคน
อ่ะน้องๆน้องๆเป็นตัวแทนหนึ่งคนดิเอาน้องๆ
อืมรักกันนะจ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่วุฒิด้วยดิพี่วุฒิอ่ะพี่วุฒิพี่วุฒิพูดอะไรเปล่า
อ้าวคุณพุทธเออคุณพุทธ
ดีมากนะครับ เออนั่นนั่น confirm แล้วอ่ะไหนตัวแทนน้องหนึ่งคนดิอ่ะ
อืม เออ
ใครดีใครดี
เอา
ปีไงตัวหน่อย
ไอ้ช่วยช่วยช่วย
เออ
อ้าวมาอ้าว
อ่าก็ขอขอบคุณที่พี่ทุกคนนะครับเอ่อสำหรับหมูกระทะวันนี้
เอาไปเลยลูกเอาไปเลย
แล้วก็
เออ
อ่าอยู่กันเป็นแบบครอบครัวมีความสุขมากครับที่มาฝึกงานที่ที่นี่ครับอ่า
โอ๊ะ
เนี่ย
ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ก็บอกว่าแบบมีความสุขมากครับที่มาฝึกงานที่นี่ครับ
โอเค ขอบคุณครับ